สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี bye bye ครับผม สวัสดีสวัสดีอากาศดีมากวันนี้นะฮะ อากาศเย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้สายหลบจ่าฮะสายหลบจ่าเข้าด่านสะดวกนะครับ สายหลบจ่าสายล้อเดฟนะครับล้อไม่ล้นนะครับ TE 37แบบไม่ล้น8นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อนะครับ8นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อนะฮะแล้วก็ พร้อมกับ ยางกำลังดีไม่หนาไม่บางเกินไป 245/45 นะครับ R18 วันนี้คุณลูกค้าเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ เพราะว่า เหนื่อยหน่ายซะเหลือเกินในการขับรถไปไหนมาไหนนะครับผมล้อเดิมล้นนะครับล้อเดิมล้น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับวันนี้จัดเซต8นิ้วครึ่งนะฮะ แฟนไม่ว่าจะไม่จับนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีพี่เชิญชมนะฮะ FC พัทยาครับขอบคุณครับพี่นะมา 1.9 Blue Power นี่ฮะนี่ สุดจีเลยพี่จ๋าเป็นไงฮะเป็นไงครับ แจ่มแจ่มล้อไม่ล้นครับผมอันนี้8นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ต30นะฮะ ทั้ง4ล้อเลยนะครับ นะเปลี่ยนทดแทนนี่ชุดนี้ครับชุดนี้9ครึ่ง10ครึ่งล้อเดิม ซึ่งเป็นล้อล้นนะครับ นี่ฮะ อ่ะดูด้านหลัง นี่ครับแบบนี้เลยพี่ๆนะท่านไหนนะครับ เจอปัญหา นะฮะในการออกต่างจังหวัดนะครับไปไหนมาไหนสลำบากซะเหลือเกินนะครับ ชุดเดิมเป็น9ครึ่ง10ครึ่งเนี่ยมันเดินทางลำบากนะฮะ ก็ จัดไป เป็น8นิ้วครึ่งทั้ง4ล้อนะครับผมนะฮะงานสติ๊กเกอร์นะครับ TE 37งานสติ๊กเกอร์นะครับ งานหยอดแดงยังไม่มานะครับเน้นย้ำหยอดแดงยังไม่มีนะครับตอนนี้มีแต่ TE 37งานสติ๊กเกอร์นะครับ นะฮะฝั่งขวาเป็นไงฮะ นะฮะ ขวาก็ผ่านตลอดซ้ายก็ผ่านตลอดแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วคุณลูกค้าจัดทรงมาหล่อเรียบร้อยนะฮะลงตัวลงตัว นะครับ ปกติที่ผมทำบ่อยๆจะเป็น 255/50 นะครับอันนี้เป็น 245/45 R18 นะครับเนี่ยปี 2020 นะฮะ พี่ๆนะท่านไหนนะครับ เห็นแล้วถูกอกถูกใจนะครับสเต็ปนี้ ได้ เดี๋ยวผมจะได้สั่งมาสต็อกไว้เยอะ กับ24545นะครับไม่หนาไม่บาง นะครับยางแบบไม่หนาไม่บางกำลังหล่อนะฮะ ก็จัดทรงประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมไปแอบดูก่อนว่าคุณพี่เขาจัดทรงมาประมาณเท่าไหร่ กล่องหลังประมาณ2นิ้ว นะครับประมาณ2นิ้ว นะฮะ หน้าก็ประมาณนิ้วหนึ่งโหลดนิ้วหนึ่งนะครับหล่อมาก แบบนี้เลยฮะ เซตมาอย่างนี้ถูกใจจริงๆนะครับซุ้มล้อหน้าหลังระยะห่างเท่ากัน แบบนี้นะครับอ่ะ แล้วก็ที่เรามาโฟกัสกันตรงนี้ก็คือเรื่องความไม่ล้น นะครับของล้อ8นิ้วครึ่งนะครับ เดินทางไปไหนสบายใจหายห่วงแน่นอน สวัสดีพี่นาย FC ทุกท่านนะครับวันนี้ Jack Automax ถือว่าเป็นงานแก้อีกแล้ว นะครับจาก8ครึ่ง จาก9ครึ่ง10ครึ่งมาเป็น8ครึ่งนะครับ คุณพี่บอกว่า ไปเห็นคลิปนะครับของผมใน YouTube ถูกอกถูกใจ ถือว่าเกาปัญหาเกากันได้ถูกจุดแล้วคราวนี้ นะครับอย่างที่ล้นมานะครับก็มาเป็น ล้อไม่ล้น นะครับแบบนี้ สวัสดีพี่นะทุกท่านนะฮะ ฝากแชร์ฝากไลค์นะครับฝากกดติดตามนะครับทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับจะได้มีแนวทางกันเยอะๆนะฮะ เซตนี้ก็เป็นยาง 245/45 R18 นะฮะของแถมครบเหมือนเดิมน็อตล้อปลอกกันสั่นฝาครอบเบรกนะฮะฝาปิดดุม ชุดนี้เท่าไหร่ชุดนี้อยู่ 21,900 ครับพี่วีรพงศ์ 21,900 นะครับล้อเดิมก็รับเทิร์นนะครับแบบนี้ นะฮะรับเทิร์นกันไว้ นะครับ ถือว่า ผมไม่แน่ใจว่าหายากหรือหาง่ายนะครับ8นิ้วครึ่งนะครับแต่ก็มีคุณลูกค้ามาหาผมหลายลำละหลายคันแล้วในการแก้สเต็ปกัน นะครับ ก็เข้าใจนะครับ <laughs> เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยอยากเดินทางกันแบบสบายใจ นะครับนี่แบบเนี้ย ถ้าลุงจ่าเรียกอีกก็บอกลุงจ่าเลยผมจะไม่ไปไหนแล้วครับถ้าแบบนี้นะ เนี่ยถ้าแบบนี้นะครับ เน้นย้ำครับล้อไม่ล้นนะครับล้อไม่ล้นสำหรับสายตัวเตี้ยที่ไม่มีซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อไม่โป่งออกมาแบบนี้ นะครับซุ้มล้อไม่คุม ล้อที่ล้นออกมาก็จบปัญหาด้วยล้อ8นิ้วครึ่ง แล้วก็สลับล้อสลับยางได้นะครับเพราะล้อเท่ากันทั้ง4ล้อเลย นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ที่รับชมยังไงก็ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะฮะที่แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมโอเค รบกวนเวลาพักผ่อนอันมีค่านะของพี่ๆนะ เท่านี้แล้วกันนะครับวันนี้ สวัสดีนะครับวันหยุดขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ